สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับครูเพลินอีกแล้วนะครับ ในคลิป สอนเครื่องดนตรี วันนี้คุณครูเพลินมากับเครื่องดนตรีชิ้นนี้ครับ ขลุ่ยที่ว่านี้คือขลุ่ยเพียงออนะครับ จะมีด้วยกันสี่คลิปนะครับ คลิปแรกจะเป็นคลิปที่ แนะนำเกี่ยวกับการ เป่าขลุ่ยเบื้องต้น การปิดเปิดรูว่าเสียงไหนอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ เรามาดูเบื้องต้นแรกๆ ขลุ่ยเพียงออ อืม มีรูคล้ายๆกับขลุ่ย recorder ที่คุณครูเคยสอนไปนะครับ ส่วนรู มีอยู่ด้วยกันด้านหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับรูค้ำตรงนี้เป็นแปดรูนะครับ หลักการคล้ายๆกับขลุ่ย recorder ต่างกันนิดเดียวนะครับ ขลุ่ยไล่ลำดับเสียงคือเริ่มจาก ปิดนิ้ว จาก รูค้ำนะครับ ใช้นิ้วโป้งปิด ใช้มือ อาจครูจะใช้ครูเพลินจะใช้แบบสากลแล้วกันนะครับ มือ มือซ้ายอยู่ข้างบน อ่ามือขวาอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเป่าแบบไทยจริงๆเนี่ย จะมือขวาอยู่บนนะครับ อ่าส่วนใครไม่ถนัดก็ก็แล้วแต่นะครับ จะขวาอยู่บนหรือขวาอยู่ล่างก็แล้วแต่ แต่ในที่นี้ครูเพลินเอาขวาเอาซ้ายอยู่บนนะครับ นิ้วโป้งปิด นิ้วชี้ กลางนาง นิ้วก้อยไม่ต้องปิดนะครับ มามือขวาปิดไล่ตั้งแต่นิ้วชี้ กลางนาง ก้อย ตามลำดับนะครับ เสียงระดับเสียงก็จะเป็น เป่า เข้าไป โดคือปิดหมดนะครับ โด เปิดขึ้นมา เร มี ฟา โซ ลา ที ต่อไปจะมีปัญหาตรงนี้ ถ้าเป็นขลุ่ย recorder โดจะปิดนิ้วกลางลง เปิดนิ้วชี้นะครับ แต่ถ้าเป็นขลุ่ยไทย โดจะ เปิดนิ้วโป้งออกมา แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นสากลอย่างขลุ่ย recorder จะโดจะอย่างนี้ แต่ขลุ่ยไทยแบบนี้ การเป่าแล้วก็เป่าให้ อ่าต้องฟังเสียงนะครับ ถ้าเป่า ถ้าโดต่ำต้องเป่าให้ได้เสียงนี้นะครับ อย่าเป็น มันไม่เพราะนะครับ ต้องหาความพอดีของตัวเอง เป่าไป ถ้าเสียงเป็น อย่างนี้แสดงว่าเราปิดรูไม่สนิท พยายามปิดรูให้สนิท หลักการเดียวกันกับแบบสากลที่คุณครูสอนไปกับขลุ่ยเรคคอร์เดอร์คือเวลาเป่าให้เรานึกถึงคำว่า to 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 หรือว่าดู ดู ดู ถ้าเป่าลากยาวก็ดู ถ้าเป่าสั้นๆสั้นๆก็ดู ดู ดู หรือเป็น to นะครับ เป็น to หรือ to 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 แล้วก็เป่าไล่ไป สำหรับคลิปนี้เบื้องต้นคงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับในการ ควบคุมนิ้วและการฝึกปิดเปิดนิ้วกับขลุ่ยเพียงออ ครับ สวัสดีครับเด็กๆ คลิปนี้คุณครูเพลินจะสอนการปิดเปิดนิ้วการ ไล่บันไดเสียงหรือว่าไล่โน้ต ของขลุ่ยเพียงออนะครับ แต่วันนี้คุณครูเพลินจะสอนแบบเริ่มต้นจากง่ายๆก่อนนะครับ เริ่มจาก ปิดเสียงทีนะครับ คือปิดรูค้ำ แล้วก็ ปิดรูที่หนึ่งข้างบนนะครับ จะได้เสียงที เบื้องต้นเราฝึกแค่สามโน้ตเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ทีลาซอน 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 หรือเป็นซอนลาที ซอนลาที อ่า แต่ว่าคุณครูเพลินมี มีเพลงนะครับ เป็นเพลงง่ายๆที่ทำขึ้นมาเทียบกับดนตรีสากลนะครับ <coughs> จะฝึกเป่าแค่สามโน้ตนี้นะครับ คือทีลาซอน ทีลาซอน ถ้าเล่นเทียบกับเพลงสากลก็จะมีคอร์ด F หนึ่งห้อง คอร์ด C สองห้องเพลง แล้วก็คอร์ด F นะครับ เป่าวนไปวนมาเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพหน้าจอขึ้นให้ดูครับว่าใช้คอร์ดอะไร แล้วก็เป็นจังหวะของสากล ง่ายๆนะครับ เพื่อเราจะได้จับจังหวะในการเป่า แล้วก็มีความสนุกสนานในการฝึก ไล่โน้ตไล่นิ้วทั้งสามโน้ตคือทีลาซอน ทีลาซอน เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเพลงง่ายๆนะครับ คือเพลง สำหรับฝึกสามนิ้วก็คือ ที ลาซอน ซอนลาที อ่า เดี๋ยวนักเรียนฝึกตามซาวที่คุณครูให้นะครับ สักสอง สักสี่รอบนะครับ ใครไม่ อ่าไม่คล่องก็เปิดทบทวนคลิปนี้ได้นะครับ เพลงที่คุณครูให้ไป ก็อาจจะฝึกแบบแบบ เทียบเคียงกับสากลหน่อยนึงนะครับ ส่วนเรื่องการเป่าเป็นเพลงที่เป็นดนตรีไทยจ๋านี่เราคงจะ ฝึกกันแล้วก็มีคลิปที่มาสอนในขั้นสูงต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆก็พบกับครูเพลินในคลิปที่สามสำหรับการสอนขลุ่ยไทยหรือว่าขลุ่ยเพียงออนะครับ ในคลิปที่แล้วคุณครูพูดถึงการฝึกปฏิบัติกับเพลง ที่ฝึกปฏิบัติโน้ตสี่ตัวก็คือ โน้ตสามตัวก็คือ ที ลาซอน ซอนลาที ซึ่งนักเรียนได้ฝึกเป่าไปแล้วนะครับ คลิปนี้คุณครูจะสอนไล่ลำดับลงมานะครับ เพิ่มความยากขึ้นมาอีกคือ เพิ่มเสียงซอน เสียงฟา เสียงมี เสียงเล เสียงโดนะครับ และแล้วก็มีเพลงให้นักเรียนปฏิบัติอีก เทียบกับคอร์ดสากลนะครับ ในการฝึกก็จะมีคอร์ด B flat หนึ่งห้องนะครับ คอร์ด F หนึ่งห้อง คอร์ด G minor หนึ่งห้อง คอร์ด D minor หนึ่งห้อง คอร์ด F หนึ่งห้อง คอร์ด B flat หนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มปฏิบัติพร้อมๆกับเพลงที่คุณครูให้นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ การฝึก จะสังเกตได้ว่าคุณครูจะมีการสลับนิ้วตลอดนะครับ เพื่อเป็นการฝึกปิดเปิดนิ้วทีละคู่นะครับ เพิ่มความยากจากเดิมคลิป คลิปที่ผ่านมาจะ ไล่ลำดับทีละโน้ต แต่คลิปนี้คุณครูเพลินจะให้ ปิดเปิดทีละสองรูสามรูบ้างสลับกันไป โน้ตก็จะมี ซอน มีนะครับ ซอนซอนมี ซอนเล โดเลมี เลมีฟา ฟามีเล มีเลโดนะครับ จะเพิ่มความยากขึ้นมา เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกกับจังหวะที่คุณครูให้กับเพลงที่คุณครูให้ ต่อจากตรงนี้นะครับ ฝึกหลายๆรอบ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าสำหรับการฝึกเป่าปฏิบัติเป็นเพลงนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ คลิปสอนขลุ่ยไทยหรือว่าขลุ่ยเพียงอ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับ คุณครูเพลินจะนำเพลงในคลิปที่สอง กับคลิปที่สาม มารวมกัน เป็นเพลงที่คุณครูทำขึ้นมาเพื่อให้ฝึก นิ้วนะครับ ตั้งแต่มือซ้ายมาถึง มือขวาด้านล่างนะครับ จะประกอบด้วยกันโน้ตสองชุดคือชุดบน นะครับ แล้วก็ชุดล่างนะครับ เดี๋ยวฝึกตามคุณครูไปนะครับ ลองดูนะครับ ครับ ง่ายๆสบายๆนะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหคุณครูเพลินยากจังเลย ก็เราก็ฝึกหลายๆรอบนะครับ ตามที่คุณครู จะให้ซาวแล้วก็ให้โน้ต ต่อจากนี้นะครับ ลองฝึกดูนะครับ หลายๆรอบ ใครไม่ได้ก็ทบทวนแล้วก็ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งกันเอง เดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสมาสอนขลุ่ยเพียงออีกในระดับที่สูงขึ้น อาจจะเป็นการสอนเพลงง่ายๆเบื้องต้นสำหรับคลิป สอนขลุ่ยไทยหรือขลุ่ยเพียงอเบื้องต้นก็คงเจอกันเพียงเท่านี้ ฝึกเยอะๆ เดี๋ยวก็เก่งครับ